สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องราวของ Walking Dead กันต่อเลยดีกว่า และ Walking Dead วันนี้ของเรานั้นก็ดำเนินมาถึง part ที่ สิบห้า กันแล้ว โอ้โห เรื่องราวนั้นผ่านมาไกลเหลือเกินครับผม เราจะขอเตือนท่านผู้ชมกันก่อนเลย หากท่านผู้ชมนั้นยังไม่ได้ดูตอนที่แล้ว หรือว่ายังไม่ได้เริ่มดูเลยเนี่ย รีบกดกลับไปดูก่อนเลย ไม่งั้นท่านผู้ชมจะดูกันไม่รู้เรื่องนะครับผม เนื้อเรื่องนั้นไม่เหมือนในซีรีส์แน่นอน เพราะฉะนั้นรีบกดกลับไปดูเลย ให้เวลากดกลับไปดู สาม สอง หนึ่ง ในตอนนี้นะครับ เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นรู้เรื่องราวกันมาหมดแล้ว ทุกคนนั้นคงรู้เรื่องกันมาอยู่แล้วนะครับ เรามาเริ่มฟังเหตุการณ์ Walking Dead ของเราใน part ที่ สิบห้า กันเลยดีกว่า ในตอนนี้ลิกกับอับบราฮัมนั้นดูเหมือนว่าจะไปเจอกับมอร์แกนเข้า ซึ่งหลังจากที่ลิกนั้นได้เข้าไปเกลี้ยกล่อมมอร์แกนนี่เอง มอร์แกนก็ยอมที่จะเดินทางมากับพวกลิกด้วย ในตอนนี้กลุ่มของลิกนั้นได้สมาชิกเพิ่มมาอีกคนนึงแล้ว เธอ เธอคงเป็นลูกชายของลิกสินะ เออเออใช่ครับ ฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอพวกเธอในที่สุด มอร์แกนที่ได้สูญเสียลูกชายของเขาไปนั้นดีใจมากๆที่ได้เจอกับพวกของลิกอีกครั้งหนึ่ง ฉันดีใจจังเลยที่ได้เจอพวกนายอีกครั้ง ฉันรู้สึกดีใจแทนนายด้วยนะที่นายได้พบลูกเมียอีกครั้งหนึ่ง เอาเถอะมอร์แกนในตอนนี้เราต้องรีบกันแล้ว อีกไม่นานเนี่ยเราต้องออกเดินทางกันแล้ว ระยะทางนั้นยังอีกแสนไกลแถมเราต้องแวะทำธุระกันอีกได้เลยลิก แต่ฉันขอบคุณนายมากๆเลยนะที่นายมารับฉันเนี่ย นายไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกมอร์แกน นายน่ะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกต้องแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางกันในทันทีครับ ในตอนนี้พวกเขานั้นมุ่งหน้าไปที่สถานีตำรวจ ซึ่งระหว่างทางนี้เองพวกเขาก็ได้แลกเปลี่ยนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับแต่ละคนบ้าง ในขณะที่พวกเขานั้นกำลังคุยกันอยู่นี้เองนะครับ ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะคุยกันเพลินเลย ในตอนนี้พวกเขานั้นเดินทางมาถึงสถานีตำรวจกันแล้ว หวังว่าฉันจะเป็นคนสุดท้ายที่เข้ามาที่นี่นะ คงไม่มีใครเข้ามาเอาของไปก่อนล่ะมาเร็วอับบราฮัมเดี๋ยวฉันเปิดประตูให้ เอารถเข้าไปจอดข้างในจะได้ขนของกันง่ายๆ ฮะเดี๋ยวก่อนนะลิก นี่นายมีกุญแจด้วยเหรอ ใช่ฉันพกมันตลอดเวลานั่นแหละ มันคงดูแปลกๆสินะ ลอรี่ก็ชอบล้อฉันเรื่องนี้แหละ แต่ถ้าว่าฉันรู้สึกสบายใจดีเมื่อมีมันอยู่ แต่เห็นไหมล่ะสุดท้ายการพกกุญแจของฉันมันก็มีประโยชน์ ปาเราไปขนของกันดีกว่า พวกเขานะรีบเข้าไปในสถานีตำรวจกันทันที ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครเข้ามาจริงๆครับผม ของทุกอย่างนั้นยังอยู่กันอย่างครบถ้วนทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะลิก เหมือนกับตอนที่เรามากันที่นี่เมื่อหนึ่งปีก่อนเลย แต่ทว่าทำไมล่ะ ทำไมในหนึ่งปีนี้มันถึงเกิดเรื่องขึ้นมากมาย มันมากเกินกว่าฉันจะรับไหวจริงๆ มอร์แกนนั้นเกิดคลุ้มคลั่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง การที่มอร์แกนนั้นเสียลูกไปทำให้จิตใจของเขานั้นแปรปรวนอย่างมาก มอร์แกนใจเย็นก่อนอย่าทำแบบนั้น อย่าเพิ่งทำร้ายตัวเองเลย หยุดนะมอร์แกน หยุดทำร้ายตัวเองแบบนี้ เออฉันขอโทษทีลิก ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้นะ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันขอโทษจริงๆ ปาพวกเรารีบหยิบของแล้วไปกันดีกว่า หลังจากที่มอร์แกนนะสามารถสงบสติอารมณ์ของเขาลงได้ พวกเขาก็รีบขนของออกมาและรีบออกเดินทางกันในทันที ในตอนนี้เวลาเหลือไม่มากแล้ว พวกเราต้องรีบ ซึ่งในระหว่างการเดินทางนี้เองดูเหมือนว่าคาวนั้นจะไม่ค่อยพอใจมอร์แกนนะครับ มอร์แกนนั้นมีท่าทีแปลกๆดูไม่ค่อยปกตินะ แต่ลิกนั้นก็ยังยืนยันที่จะพามอร์แกนไปด้วย ในตอนนี้พวกเขาได้ออกเดินทางมาเรื่อยๆครับผม แต่ทว่าในช่วงอึดใจต่อมานี้เอง เขาก็ต้องเจอกับอะไรบางอย่างที่ปิดกั้นถนนเอาไว้ บ้าน่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยทำไมพวกมันมีกันเยอะขนาดนี้ ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับรถของลิกนั้นจะขับมาเจอกับฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่ขับไปให้เร็วที่สุดเลยลิกพวกมันอยู่กันเป็นฝูงเราต้องรีบแหกฝูงนี้ออกไปให้ได้ไม่งั้นเราตายแน่นอนในตอนนี้ซอมบี้นับร้อยนั้นได้กูกันมาอยู่ในถนนครับผมลิกนั้นไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีเหยียบเหยียบคันเร่งไปเถอะซิ่งออกไปจากวงล้อมนี้โดยเร็วไม่งั้นเราตายแน่นอนพวกมันพยายามปิดกั้นทางเราไว้ลิกนั้นเหยียบคันเร่งสุดขีดครับผมแต่ดูเหมือนว่าน่าจะไม่ช่วยอะไรเลยเอาหน่อยสิวะไอ้รถบ้าลิกนั้นเหยียบคันเร่งซ้ำแล้วซ้ำอีกไปสิวะไอ้รถบ้ารถนั้นดำเนินหน้าไปอย่างเต็มกำลังแต่ทว่าเมื่อการชนซอมบี้นี่เองซอมบี้นั้นก็ได้มาบังทางเอาไว้ลิกนั้นไม่สามารถมองเห็นทางได้รถของลิกนั้นพุ่งชนกับรถอีกคันหนึ่งในทันทีซึ่งด้วยแรงกระแทกนี้เองทำให้อับบราฮัมนั้นกระเด็นออกไปนอกรถข้าวข้าวลูกเป็นอะไรไหมลูกเจ็บตรงไหนไหมไม่เจ็บครับพ่อไปก่อนเร็วลิกมอร์แกนนะรีบเตือนลิกในทันทีอย่าเพิ่งสนใจอะไรเลยในตอนนี้เราต้องออกไปแล้วเร็วเข้าลิกในตอนนี้พวกมันกูกันเข้ามาแล้วลิกคาวและอับบราฮัมนั้นพยายามจะฝ่าวงล้อมของซอมบี้ออกมาพวกของลิกนั้นรีบวิ่งลงไปที่ทุ่งหญ้าทันทีรีบวิ่งเร็วรีบวิ่งเร็วทางเปิดแล้วมีทางว่างๆอยู่ตรงนั้นนิดนึงรีบฝ่าวงล้อมออกไปเร็วพวกเขาทั้งสามคนนั้นวิ่งอย่างสุดชีวิตครับผมพวกเขานั้นวิ่งกันอย่างไม่คิดชีวิตแล้วแต่ทว่าซอมบี้นั้นก็มีมากเกินไปซอมบี้นั้นกูกันเข้ามาปิดทางเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ทว่าในตอนนั้นเองก็มีกระสุนเข้ามาเจาะหัวซอมบี้ดูเหมือนว่าอับบราฮัมจะไม่เป็นไรมากแล้วเขาเข้ามาช่วยได้อย่างทันท่วงทีไปเร็วเดี๋ยวฉันยิงคุ้มกันให้เองรีบวิ่งออกมารีบวิ่งออกมาปัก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 ในตอนนี้สมาชิกทั้งสี่คนนั้นรีบวิ่งกันมาอย่างไม่คิดชีวิตโดยมีซอมบี้นั้นไล่หลังมาเป็นร้อยวิ่งเร็วสิวิ่งวิ่งวิ่งแต่ทว่าในตอนที่วิ่งอยู่นี่เองลิกก็ตะโกนให้หยุดครับผมหยุดวิ่งก่อนหยุดวิ่งหยุดทำไมวะลิกอับบราฮัมนายฟังฉันนะในตอนนี้เราอยู่ห่างจากที่พักของเราไม่ไกลแล้วปั๊มน้ำมันนั้นอยู่ห่างจากที่นี่เพียงไม่กี่ไมล์เองถ้าเราวิ่งกลับไปที่ปั๊มเนี่ยนายคิดดูสิไอ้พวกซอมบี้นับร้อยพวกนี้จะตามไปด้วยนี่มันหายนะชัดๆเลยแล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปล่ะลิกไม่รู้สิแต่ถ้าว่าเราวิ่งไปถึงแคมป์ไม่ได้แน่นอนมันอันตรายสำหรับทุกคนคุณพ่อคุณลุงอับบราฮัมดูนั่นสิดูเหมือนว่าคราวนั้นจะสังเกตเห็นบ้านหลังนึงนะครับผมไปบ้านตรงนู้นสิพ่อเราล่อพวกมันไปที่นู่นจากนั้นเราก็หนีออกมาตอนที่พวกมันไม่รู้ตัวโอเคไปกันเลยฉันว่ามันเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วล่ะในตอนนี้ไปรีบวิ่งไปที่บ้านหลังนั้นพวกเขาทั้งสี่คนนั้นรีบวิ่งเข้าไปกบดานกันที่บ้านในทันทีไปเร็วไปเร็วทุกคนเข้าไปหลบในบ้านเร็วนำของในบ้านมากั้นประตูเอาไว้มันพอถ่วงเวลาได้สักพักหนึ่งเลยเร่งมือกันหน่อยทุกคนเร่งมือกันหน่อยอ้าวทุกคนหลังจากที่เราปิดกั้นประตูเสร็จแล้วเนี่ยหาอะไรก็ได้ที่เกิดเสียงดังขึ้นมาล่อซอมบี้ให้มันอยู่ตรงนี้จากนั้นพวกเราก็วิ่งหนีกันทุกคนรีบไปหาของเร็วซึ่งในตอนที่มอร์แกนนั้นขึ้นไปหาของข้างบนบ้านนี้เองเขาก็ต้องเจอกับสิ่งที่น่าสลดใจครับคนในบ้านนี้นั้นตัดสินใจจะฆ่าตัวตายเพื่อหลบหนีการเป็นซอมบี้ทั้งหมดทุกคนฉันพอจะเจอของบางอย่างแล้วล่ะเจอพวกรถไฟของเล่นอะไรแบบนี้ แต่ทว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยพวกเขาตัดสินใจฆ่าตัวตาย เออช่างมันก่อนเถอะนะในตอนนี้อย่าเพิ่งหดหู่เลย พวกมันมานู่นกันแล้ว เราต้องเอาชีวิตรอดกันก่อนอับราฮัมนั้นดูจะไม่ค่อยสนใจมอร์แกนเท่าไหร่นะครับผมไม่ว่ามอร์แกนจะหดหู่ขนาดไหนนั้นอับราฮัมก็ไม่สนใจครับ ในตอนนี้สิ่งที่อับราฮัมสนใจนั้นคือพวกเราต้องมีชีวิตรอด ไปกันเร็วไปกันเร็วพวกมันมาแล้ว เราต้องรีบวิ่งหนีกันแล้ว ในเวลาเดียวกันนี้เองเหตุการณ์ก็ตัดมาที่ชาวแคมป์นะครับ ดูเหมือนว่าเดลนั้นจะยืนการว่าเขาอยากจะอยู่ที่นี่ เขาไม่อยากย้ายไปอยู่ที่ไหนอีกแล้ว บ้านหลังนี้ก็ perfect สำหรับทุกคนแล้ว แค่เราเพียงไม่ยิงปืนเราก็อยู่กันได้อย่างสงบสุข แม้ว่าแอนเดียนั้นจะไม่ค่อยเห็นด้วย แต่ทว่าเดลนั้นก็ยังยืนการอยู่ แต่ทว่าในตอนที่ทุกคนนั้นกำลังเถียงกันอยู่นี่เองนะครับ ในไม่กี่นาทีต่อมานี้เองก็ได้ยินเสียงคนวิ่งเข้ามา ลิกนั้นวิ่งมาถึงที่นี่แล้ว ทุกคนรีบเก็บของให้หมด เราต้องรีบออกเดินทางกันแล้ว หายนะกำลังมาที่นี่ บ้าเอ้ยทุกคนฟังนะฉันคิดว่าปั๊มน้ำมันมันจะอยู่ไกลกว่านี้ซะอีก แต่ทว่ามันไม่โอเคเลย มันมีฝูงซอมบี้อยู่ตรงนู้น อีกไม่นานมันคงมากันที่นี่แล้ว เราต้องรีบออกเดินทาง รีบเก็บของ รีบเก็บของทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนหายไปไหนกันหมดล่ะทำไมเหลือแค่นายกับแม็กกี้ เดลเจอฟาร์มอยู่ตรงนู้นน่ะมันไม่ไกลจากที่นี่มาก พวกเราย้ายไปนอนกันที่นู่นแล้วก็ส่งคนมาแวะเวียนเพื่อรอดูพวกคุณ โอเค ค่อยอุ่นใจขึ้นหน่อย เรารีบไปบอกทุกคนกันดีกว่า รีบเก็บของแล้วออกเดินทางในทันที ในตอนนี้ซอมบี้นับร้อยนั้นตามหลังพวกมาแล้ว พวกนายอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะ แต่ถ้าว่าไอ้ซอมบี้พวกนั้นมันเยอะเกินกว่าที่เราจะต้านทานได้ ซึ่งพวกเขาก็ไม่รีรอนะครับ รีบเดินทางกลับไปที่ฟาร์มในทันที ทุกคนรีบเก็บของเร็ว ในตอนนี้เราจะออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลย รีบไปเก็บของให้เร็วที่สุด โอเคลิกนายต้องฟังฉันนะ ฉันอาจจะช่วยพวกนายเก็บของได้ แต่ถ้าว่าฉันกับแอนเดียเนี่ยจะไม่ไปไหนกับพวกนายทั้งนั้น พวกเราตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่ เดลฟังผมนะ คุณอยู่ที่นี่ไม่ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะทำไมพวกฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ ห่างออกไปจากที่นี่ไม่กี่ไมล์นะ มีซอมบี้รออยู่เป็นพันๆตัวเลย มันกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ เราพยายามจะล่อมันไปทางอื่นแล้ว แต่ทว่ามันไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว อีกไม่นานพวกมันจะมาถึงที่นี่ เราต้องรีบเก็บของกันไปในทันที ว่าไงนะฝูงงั้นเหรอ พวกมันมากันเป็นฝูงงั้นเหรอ ใช่ พวกมันมากันเป็นฝูง แต่ผมก็ยังยืนยันที่จะอยู่ที่นี่นะ ผมว่าแค่เราอยู่กันเงียบๆในบ้านเนี่ย อีกไม่นานพวกมันก็คงเดินผ่านไป คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ไม่หรอก คุณไม่เข้าใจหรอกว่าพวกมันเป็นยังไง คุณไม่เข้าใจสถานการณ์แล้ว การที่พวกมันมากันเป็นฝูงนั้น หมายความว่ามีตัวหนึ่งทำอะไรอย่างหนึ่งพวกมันก็จะทำตามกัน ถ้าเกิดมีซอมบี้หนึ่งในพันตัวพวกนั้น คิดจะเข้ามาในบ้านหลังนี้ พวกมันก็จะทำตามๆกันและเข้ามา รับรองเลยว่าถ้าพวกเราซ่อนอยู่ในบ้านเนี่ย พวกเราไม่มีทางรอดแน่นอน เราควรจะทำอย่างที่ลิกกับอับบราฮัมเสนอนะ เราควรจะไปรีบเก็บของกันแล้ว ดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วเดลนั้นก็จะไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับผม สุดท้ายแล้วเขาก็ยอมจะไปด้วย หลังจากนั้นทุกคนก็รีบเก็บของกัน ในตอนนี้ทุกคนเก็บของกันเสร็จแล้ว พวกเราพร้อมจะออกเดินทางกันแล้ว เดลพวกเราเก็บของเสร็จกันหมดแล้ว คุณพร้อมจะไปหรือยัง ฉันไม่พร้อมหรอก แต่เอาเถอะยังไงเดี๋ยวฉันก็ตามไปแน่นอน แอนเดียฟังฉันนะ ฉันกำลังคิดเรื่องของลิกอยู่นะ เธอไม่คิดบ้างเหรอ ไอ้ที่ที่ลิกพาไปเนี่ยไม่เคยจะมีที่ไหนอยู่ได้สักที่เลย ไอ้เรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นความผิดของเขาทั้งหมด ลิกพาใครก็ไม่รู้เข้ามาอยู่ในกลุ่มประจำ ในตอนนี้ฉันไม่ค่อยสบายใจเลยว่ะเวลาอยู่กับลิกน่ะเอาเถอะเดลช่างเรื่องของลิกก่อน ในตอนนี้เราต้องไปกันแล้ว นายเข้าใจไหม โอเคโอเค ฉันไปแล้วก็ได้ทุกคนพร้อมแล้วฉันก็ต้องพร้อมสินะ แต่เอาเถอะฉันรอไม่ไหวแล้วแหละ ว่าลิกนั้นจะพาเราไปซวยกันต่อที่ไหน ฉันว่าทุกที่ที่ลิกพาเราไปเนี่ยมันซวยแน่นอนเราต้องพบกับความซวย ในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่ากลุ่มของลิกจะต้องออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งแล้ว ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยสำหรับพวกเขาจริง ๆ ไม่ว่าพวกเขาจะเดินทางไปที่ไหน พวกเขาก็เจอแต่หายนะ มีบางอย่างมาทำให้พวกเขาต้องย้ายออกตลอดเวลา เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น จุดหมายต่อไปของกลุ่มของลิกจะเป็นที่ใดกันแน่ รอติดตามชมกันได้ในตอนหน้านะครับผม และวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็ลองบอกเพิ่มกันมาได้เลย ซีรีส์ Walking Dead นั้นยังคงดำเนินต่อได้อีกยาวแน่นอนนะครับผม มีกันเป็นร้อยตอนแน่นอน เพราะฉะนั้นรอติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ จะออกกันเกือบทุกสัปดาห์แล้วแต่สัปดาห์คงต้องรอดูกันไป และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกับผมคงต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับ